ครับสวัสดีครับ สตูดิโอบ้านนา วันนี้ออกมา เดินดูเห็ดเห็ดปวก เห็ดปวกหลังดำ ว่าเห็นแล้ว คุณว่าจะเห็นเห็นเป็นหนึ่งดอกแล้วมั้ง เดี๋ยวเดินดูก่อน นี่ไง เห็นแล้วนะ เห็ดปวก เห็นไหม เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน โอ้ หลวงหลวง โอ้มันออกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วมั้งนะ ดอกมัน บานแล้วอะ เดินไปดูข้างล่าง อยู่นี่ไง ดอกใหญ่ๆเลยนะ กำลังสวยๆเลย เห็นไหม สัตว์ประหลาดกิน <laughs> สัตว์ประหลาดกัด กัดแฉะละ เก็บไปเรื่อยๆมานะอีกอะ โอ้ออกเป็นสายเลย ออกเป็นกระจุกกระจุกเลยอะ เดินไปดู นั่นเอาเก็บ ตีนใหญ่เลย กำลังเป็นจีอยู่เลย จี กำลังออกเป็นจีเลย กำลังเป็นจีเลย ยัง น่าจะออกเป็นเป็นสายไปนู่นนะ
ต้องแข่งว่าเป็ดสีลำ
เออ เลาะทางนะ ฮะเลาะทาง
เด่น มันมีช่วยนะ
เออ <laughs> เลาะเบิ่นหน้าขี้เก่าไปไกล บ่ได้ไปแต่บน เขียงห้างเขาแมปเตอร์ แล้วก็บอก น่ะเขาตัดสินวะ เพราะปีกายนี้ เขาได้กันหุ่นเด็ก นี่ก็บ่ได้ไปพุ่น
น้ำแห้งบ่
เฮ้ย
น้ำหนานะแห้งบ่
แห้งบ่น้ำบ่ไหล
เขาบอกเปิดวะ
เปิดอยู่บ่เอาเข้าวะ ฝนตกดูหลายบ่เอาเข้าอันนี้ ยันขนาดคาดเรื่องนี้
เขาค่อยเดาสิ
เห็นติ <laughs> บ่รู้เขาบ่ได้ขึ้นไปเบิ่ง มื้อหน้าก่อนค่อยขึ้นไป ดอก งามๆเลยนะ กำลังสวยเลย กำลังให้ ไปแต่เช้าคือได้เป็นจีอยู่
อันนี้มันบานแล้วนี่
บานตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะว่าเรา
อ้าว นี่หมกเขาก็ตัดตีนออก ต้มใส่ถุงไว้ กินเหรอ
ค่อยก็มีบ่ว่า
บ่ ปีกายเนี่ย
ก็นะ
ก็ได้ตายแต่เฮ็ดดอกไงนะ ก็ฝากบักอายไปให้แล้วก็ให้บักอายแด เราบักอายมาหนึ่งนี่ติ เห็ดอันดอกใหญ่ๆยังอายเอามานะ
เห็ดปอกไงนะ
เออเห็ดฝานนะ
เห็ดปอกฝานนะ <laughs> แต่แสนชีพเลิกยานไปเลย
ฮะ
แต่แสนชีพเลิกยานไปเดินห้อง
เอาที่เป็นหรือ
เป็นเนี่ยบ่เป็น แกไป ก้อนแกนแกแกก็เอารถกี่อันท่านได้ชีพไปนะ
อันว่าเขาว่าตายแล้วตายแล้วนะ
เฮีย เออ แกเอารถยานท่านไป
รอเฮ็ดจั่งใดได้กลับคืนมานะรถจักรยานนะ
เบามากวะ
เนี่ย
มันลูกเข้า
อืม
เฮ้ย
ไว้ก่อนเอาเต้นดอกก่อน กับตีนมัน ขี้ดินออก
งามเลยจังวะ <laughs> ขี้ดินทลายจาก ดึงใส่ดึงใส่ดึงใส่ได้
ก็ขอโทษออกก่อนเนี่ย
ยานมา ยานมีคนมาเห็น มาเก็บน้ำ <laughs> ที่ฟ้าวดึง ฟ้าวดึงฟ้าวไป ของผลเนี่ยไม้ไง ได้โคกเก็บโล <laughs> เห็ด
ได้
เนี่ยเห็ดได้เก็บพอก็เก็บพอโหลหรอก มันก็อยู่หันอีกนิดนึง ดอกงามๆดอกเป็นดอกเดียว แต่บาน
บาน มันก็บ่รู้ว่ามีออกมาได้หรือ
บ่ เอาไปเบิ่งซื่อๆนี่นะ ไปเบิ่งแต่เมื่อก่อนพุ่นแล้ว บ่ได้ลงไปเด้ มื้อนี้เบิ่งกันหน้าเด้ เห็ด ปลากระหินออกมันก็บ่ออกอยู่ติ ก็ออกบ่เดียวนั่นล่ะถูกครบบ่ได้เลาะเบิ่งเบิดล่ะ บ่ได้เลาะลงไปพุ่นเด้
ก็มีหยัง
นี่แบก เอา ไปเอาการมะขาวอีกเดี๋ยว
ไอ้บ่ค้านก็เลาะไปเลาะมันก็ได้ก็แหละเมื่อตอนบ่าย
โอ้ยมัน มืออื่น มืออื่นออกไปแต่เช้า
นี่ก็
นี่เละ
เด็กก็เส้นนี้ก็
ดอกเละ ไว้แค่นี้